ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับวาในคลิปวิดีโออีกแล้วนะคะ คลิปนี้วามีรีวิวสบู่ตัวใหม่มาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันค่ะ เป็นสบู่แบรนด์ที่วาใช้เป็นประจำนะคะ แล้วตัวเนี้ยเขาออกสูตรใหม่มานะคะ เห็นแล้วแบบมันทนไม่ไหวทุกคนมันต้องลองจริงๆนะคะ วันนี้ที่จะมารีวิวก็คือตัวนี้เลย นี่เลยตัวนี้คือ ROJUKISS Anti Acne Serum Soap นะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นสบู่เทอร์ปีนสำหรับปัญหาสิวแล้วก็ผิวมันนะ ตัวนี้จะเป็นกล่องใหญ่ที่วาได้มาจากโลตัสนะคะ ราคาก็ประมาณ 59 หรือ 69 บาทประมาณนี้นะทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องใหญ่ที่มี4ก้อนเล็กๆ แบบนี้อยู่ในกล่องนะคะ แล้วก็แพ็กเกจเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะทุกคน ถูกใจสายเขียวมากนะคะ แล้วตัวนี้ก็มาในปริมาณ 120 กรัม ตอนแรกที่วาไปเจอตัวนี้วาก็คือมีความแอบงงนิดนึงนะ เพราะว่าเขาคล้ายตัวนี้มากเลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้เขาจะเป็นบีจาเกาหลีนะ มันจะเป็นคนละตัวกับตัวนี้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือทุกรีวิวของวาวาจะเน้นที่ตัวผลิตภัณฑ์นะทุกคน วาอยากเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์ตัวนั้นเป็นยังไง เนื้อเป็นยังไงใช้แล้วชอบไม่ชอบยังไงบ้างนะ เพื่อนๆจะได้รู้จักตัวผลิตภัณฑ์มากขึ้นนะ จะได้รู้ไงว่ามันเป็นสิ่งที่เราอยากใช้หรือเปล่า เนื้อสัมผัสแบบนี้เราชอบเราจะซื้อหรือเปล่านะ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องไปวัดดวงกับผลิตภัณฑ์โดยที่ไม่มีข้อมูลมาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องผลลัพธ์อะไรแบบนี้วาไม่อยากให้เพื่อนๆเชื่อวา 100% นะ เพราะว่าถึงวาจะใช้ดีแค่ไหน แต่ถ้าเพื่อนๆไปใช้เองแล้ว คือผิวคนเรามันแตกต่างกันวาใช้ดีเพื่อนๆอาจจะใช้ไม่ดีหรืออาจจะแพ้ไปเลยก็ได้นะคะ มันขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนด้วยนะ อยากให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกๆรีวิวของวาเลยนะ แต่นั่นแหละวาก็คือจะมาเน้นให้เพื่อนๆดูว่าผลิตภัณฑ์ตัวนั้นเป็นยังไงเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินเปล่า แล้วได้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่อยากได้มานะคะ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ ทีนี้เรามาดูคำเคลมของตัวนี้กันบ้างดีกว่านะ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นสบู่เซรั่มเกาหลีสำหรับปัญหาสิวผิวมันหมองคล้ำแก้ยากนะ ช่วยในการทำความสะอาดผิวอย่างล้ำลึกนะคะ มี salicylic acid ช่วยลดการอุดตัน ลดโอกาสการเกิดรอยสิว ช่วยลดเลือนรอยสิวเก่านะคะ แล้วตัวนี้เขายังมี witch hazel ช่วยในการกระชับรูขุมขนทำให้ผิวเรียบเนียนนะคะ ที่สำคัญคือตัวนี้เขาบอกว่ามีกลิ่นเทอร์ปีนนะคะ กลิ่นเทอร์ปีนก็จะเป็นกลิ่นที่สกัดมาจากกัญชาหรือว่ากัญชงนะทุกคน เป็นกลิ่นที่ทำให้ร่างกายรู้สึก relax แล้วก็ผ่อนคลายนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูตัวเนื้อสบู่กันบ้างดีกว่านะ จริงๆ คือวาแกะใช้ไป1ก้อนแล้วนะคะ ตัวสบู่เขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคนจะมีความเป็นสีเขียวๆฟ้าๆนะคะ ก็สไตล์สบู่ของโรจูคิสเนี่ยแหละ แต่ที่เด็ดสุดก็คือกลิ่นเนี่ยแหละทุกคน คือมันจะมีความแบบเขียวๆนิดนึงนะ แต่มันไม่ใช่เหม็นเขียวนะคะ มันจะมีความเขี ขียวหอมๆคือรู้สึกผ่อนคลายดีเหมือนกันนะทุกคนว่าไม่เคยได้กลิ่นกัญชานะก็เลยไม่รู้ว่าตัวเนี้ยมันเหมือนกลิ่นกัญชาหรือเปล่านะคะแต่นั่นแหละให้อารมณ์แบบสดชื่นผ่อนคลายดีนะคะทุกคนกลิ่นดีเลยทีนี้มาพูดถึงความรู้สึกตอนที่ใช้ตัวนี้กันบ้างดีกว่านะคะว่าใช้ตัวนี้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นเลยแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนแต่งหน้ามาในตอนเช้าแล้วใช้ตัวนี้ในตอนเย็นแนะนำว่าให้คลีนหน้าออกให้เรียบร้อยเอาเครื่องสำอางออกให้หมดก่อนนะทุกคนแล้วค่อยตามด้วยเจ้าตัวนี้นะคะอย่างแรกเลยที่ใช้ตัวนี้แล้วรู้สึกได้ก็คือฟองเยอะมากนะคะก็สไตล์สบู่โรจูคิสนี่แหละแต่ที่เด็ดสุดก็คือกลิ่นนี่แหละทุกคนมันจะมีความหอมอ่อนๆนะคะมีความแบบหอมเขียวๆทุกคนว่าไม่รู้จะพูดยังไงนะคะแต่เขาช่วยทำให้รู้สึกผ่อนคลายได้จริงๆนะล้างไปก็ยิ้มไปนะคะตาก็จะลอยๆเอ้ยอันนี้ไม่ใช่นะทุกคนอันนี้เวอร์ไปนะคะล้างฟองออกง่ายนะคะไม่รู้สึกลื่นๆที่ผิวมันจะให้อารมณ์ผิวที่แบบสะอาดหมดจดมากๆนะความมันนี่คือหายไปเลยนะคะแต่เขาจะให้อารมณ์ผิวที่แอบเอียดๆนิดนึงนะทุกคนแต่มันก็คือสไตล์ของสบู่อะเพราะฉะนั้นคนที่ผิวแห้งมากๆว่าไม่แนะนำให้ใช้สบู่นะคะอีกอย่างหนึ่งคืออย่าให้เข้าตานะทุกคนแสบจริงอะไรจริงนะคะว่าถึงได้แนะนำให้เพื่อนๆล้างพวกเมคอัพออกก่อนนะคะเราจะได้ไม่ไปซอกซอนตรงบริเวณใกล้ๆตามันจะทำให้เราแสบตาได้ทีนี้มาพูดถึงเรื่องผลลัพธ์กันบ้างดีกว่านะคะก่อนอื่นต้องบอกว่าหน้าวาตอนนี้ไม่มีสิวนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นก็เลยไม่รู้ว่าสิวที่หน้าเป็นยังไงบ้างนะคะแต่ว่าวามีสิวที่หลังบ้างเล็กๆน้อยๆนะทุกคนมันจะมีความแบบอักเสบอยู่นิดนึงเนาะด้วยความที่เราก็คือไปทำงานข้างนอกนะคะเจอเหงื่อก็มีความอักเสบที่หลังขึ้นมาเนาะใช้ตัวนี้แล้วสิ่งที่เห็นเลยก็คือสิวอักเสบที่หลังวาคือแห้งไปแล้วนะคะถือว่าแห้งไวมากๆเลยนะแต่วาไม่ได้ถ่ายให้ดูไงเพราะว่าตัวคนเดียวนะทุกคนจะไปแบบถ่ายข้างหลังให้ดูก็มันลำบากจริงๆนะคะวาถึงบอกเพื่อนๆว่าไม่อยากให้โฟกัสถึงผลลัพธ์ที่วารีวิวนะเพราะว่าบางทีวาไม่ได้เก็บ before ไว้แล้วพอมาบอก after มันก็จะดูแบบไม่มีหลักฐานใช่ไหมแต่จริงๆคือเราไม่ได้เก็บไว้อะทุกคนเพราะฉะนั้นถึงว่าจะใช้แล้วดีหรือไม่ดียังไงเพื่อนๆก็ต้องไปลองเองอยู่ดีนะคะมันอาจจะไม่ได้ถูกกับเพื่อนๆหรืออาจจะไม่ได้ผลลัพธ์เหมือนวาก็ได้นะส่วนเรื่องความมันของผิวอันนี้วายังเฉยๆอยู่นะไม่รู้สึกว่าเขาทำให้ความมันวาลดลงนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้หน้าวามันเพิ่มนะส่วนเรื่องแก้ความหมองคล้ำของผิวก็คือเพิ่งใช้อะทุกคนมันยังบอกผลลัพธ์ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะเรื่องความกระจ่างใสแก้ความหมองคล้ำอันนี้ต้องใช้เวลานิดนึงเนาะแต่รวมๆแล้วก็คือเป็นสบู่ที่ถูกใจวานะชอบมากๆนะคะโดยเฉพาะเรื่องกลิ่นเป็นการเปิดโลกทัศน์ของวาอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะกลิ่นมันแปลกดีอะวาไม่เคยเจอที่ไหนนะคะเพื่อนๆคนไหนสนใจตัวนี้อยากลองดมกลิ่นอยากลองใช้ดูบ้างก็สามารถไปหาซื้อได้ตามโลตัสหรือว่าห้างสรรพสินค้าทั่วๆไปเลยนะคะวาคิดว่าเดี๋ยวในเซเว่นก็ต้องมีขายแน่นอนนะเพื่อนๆคนไหนเคยใช้ตัวนี้แล้วชอบไม่ชอบดีไม่ดีชอบกลิ่นหรือเปล่าก็มาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆคนอื่นเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนะคะเพื่อนๆจะได้ มีข้อมูลในการตัดสินใจซื้อมากขึ้นนะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบ้างนะคะ และถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาด้วยนะ จะได้มาทำคลิปรีวิวแบบนี้กันเรื่อยๆเลยนะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย